ตัวแรกนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ฝ่ายไหนไป สะพานครับผม ตัวแรกมาแล้วครับ ครับผม ไซส์ประมาณนี้ครับ มาหัวหันก่อนนะครับ30นะครับ มีตัวอยู่นะครับผมฝ่ายสภา เรามาตามหา ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าอยาก แห้งลงไปหน่อยนึงครับ บะ มีชากัดเนาะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นตัวแรก ใช้30 เซนนะครับผม ตัวนี้ จู30 เซน นะครับ ตัวแรกวันนี้นะครับผม จะปล่อยนะครับผม ไป ตามต่อไปครับผม ดูพี่บอสครับพี่บอสจะมีก่อครับวันนี้ ติดตามชมครับผม สำหรับทริปนี้ครับผมมาสายนะครับ ตอนนี้ก็8 โมงปลาย9 โมง นะครับ เอา อย่างติดเนี่ย ยังเหมือนตันได้ปลาเตื้อตึกก้องไงล่ะ อุ้ยอุ้ย ตะกี้ไก่มานี่หันปุ่น หันน้ำแห้งนะครับ น้ำแห้งอย่างหนักเลยอ่ะ ลองดูครับผม นี่จะมีตัวเขาเล่นก่อนนะครับ น้ำแห้งตกใจเลย ครับผมติดตามชมครับ ครับสภาพหมายโดยรวมนะครับผมวันนี้น้ำแห้งนะครับ โอ้ หมายเปิดนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตรงไหนพูดก่อนนะครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามชมนะครับผม ไปอุ้ย ครับสภาพใหม่ฝั่งนี้นะครับผม ลองดูครับ จะมีตัวก็นะครับ นะครับ มัน ก็เปิดประตูน้ำนะครับถ้าจะเปิดประตูน้ำตั้ง น้อยๆนะครับ ทำให้น้ำนี่ลดลงหนักเลย <coughs> ลองติดตามชมครับผม ว่าจะพิชิตตัว วอดได้ก่อนนะครับ ตามชมครับผม โอ้หมายงามขนาด ครับสภาพหมายตามนี้นะครับผม วันนี้น้ำแห้งขนาดเลยครับ เนาะ ครับนี่ครับน้ำแห้งขนาดเลย ครับ เมื่อเช้าถ้าจะมันอยู่ครับผมเดี๋ยวลองติดตามชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณแค่นี้นะครับผม ปาล์มครับ วันนี้ปาล์ม ครับผมไปแล้วครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย